เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรทรงเปิดศูนย์พัฒนาลักษณ์เป็นสถานรักษาแก้ไขและฟื้นฟูภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความผิดปกติของศีรษะและใบหน้าซึ่งจัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเป็นศูนย์แห่งแรกในเขตภาคเหนือตอนล่างได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามว่าศูนย์พัฒนาลักษณ์หมายถึงศูนย์ซึ่งเสริมสร้างลักษณะอันเจริญ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงาน สิบ ปีของสถานรักษาแก้ไขภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความผิดปกติของศีรษะและใบหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งเกิดขึ้นจากความร่วมมือของคณะแพทยศาสตร์และคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งร่วมกันสร้างทีมผู้เชี่ยวชาญสหวิทยาการกว่า ยี่สิบ สาขา วางระบบขั้นตอนและสร้างนวัตกรรมการดูแลรักษาตลอดจนฟื้นฟูผู้ป่วยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยผู้ใหญ่เพื่อคุณภาพการรักษาที่เทียบเท่ากับมาตรฐานสากล และยังมีพันธกิจด้านบริการวิชาการและวิจัยเพื่อหาแนวทางป้องกันรักษาและฟื้นฟูด้วยโครงการต่างๆได้แก่การจัดประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยเข้าร่วมประชุมวิชาการทั้งในประเทศและต่างประเทศสร้างเครือข่ายการดูแลรักษาผู้ป่วยจัดตั้งคลินิกตรวจรักษาแบบ One Day Service โดยมีทีมสหสาขาวิชาชีพให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยแบบครบวงจรภายในวันเดียวเพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย และยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติแบบเคลื่อนย้ายได้ MobiiScan เป็นอุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยีการสแกนช่วยวิเคราะห์โครงสร้างและการทำงานของร่างกายสามารถผลิตโมเดลทางการแพทย์ที่แม่นยำและสร้างแบบจำลองอวัยวะหรือโครงสร้างทางกายวิภาคของผู้ป่วยเพื่อใช้ในการวางแผนการผ่าตัดให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพตลอดระยะเวลา สิบ ปีให้บริการด้านศัลยกรรมผ่าตัดแก้ไขทันตกรรมจัดฟันแก้ไขการพูดมีผู้ป่วยมารับบริการจำนวน สองพันหกร้อยแปดสิบแปด คนโดยเป็นกลุ่มทารกแรกเกิดจนถึงวัยผู้ใหญ่